ครับ สวัสดีครับ มาพบกันกับเพจเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีเคล็ดลับ การแกะเชือกถัก ถุงดินเกษตร หรือว่าจะเป็นถุงกระสอบ ถุงข้าวสาร ก็จะมีเชือกถักที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับ เป็นการถักลาย เย็บวน แล้วก็เรียงลายเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงดินเกษตรแบบนี้ หรือว่าถุงข้าวสารถุงปุ๋ย ก็จะเป็นเชือกเย็บวนลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เคล็ดลับการง่ายๆนะครับ วิธีการดู ครับ การเย็บจะมี2ลายนะครับ ลายหนึ่งจะเป็นลายเย็บวน ไขว้กันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายเย็บเดี่ยว เรียงเดี่ยวอย่างนี้ครับ วิธีการแกะที่ไม่ให้เสียถุงนะครับ ก็คือให้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งที่เป็นลายเย็บวน แล้วก็ ดู ฝั่งที่เป็น วนที่เป็นวงกลมนะครับ ตัวเนี้ย เห็นไหม ตรงนี้จะออกมา2เส้นคู่กัน แล้วก็ตรงนี้จะวนเป็นวงกลม ให้ดูว่าวงกลมตรงนี้หันหน้าไปทางไหน ให้ไปดู ปมแรกสุดก็คือนู่นเลยครับ หัวสุดฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีไขว้แค่นิดเดียวนะครับ ให้เราดึง ตรงไขว้นี้ออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดึงตัวฝั่งนี้ไป ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นมัดทันที แต่ถ้าเราดึงออกคืนอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นรูดออกมานะครับ อันนี้ครับวิธีดึง อันนี้ครับ ง่ายมาก เห็นไหม ทีนี้ อันนี้คือวิธีแรกที่ว่าเราไม่สามารถเราไม่ต้องเสียถุงปุ๋ย หรือไม่เสียถุงดิน แต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือ ลูดเชือกนี้เลยครับ แต่ว่า ถุงตัวนี้เราก็จะเสีย ซึ่งทีนี้ถ้าเป็นถุงกระสอบ ถุงข้าวสาร ถุงปุ๋ยก็เหมือนกันครับ ให้ดูลายเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ก็ดูลาย สองด้าน ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือฝั่งที่เป็นลายเดี่ยว แต่ว่าฝั่งที่ดูให้ดูฝั่งที่เป็น ลายเย็บบนนะครับ ให้ดู อันนี้นะครับ อันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ไอ้ที่ออกคู่กันสองเส้นนี้ไม่ใช่นะครับ ให้ดูว่าฝั่งที่มันวนตัวนี้วนมาเงี้ย ให้ไปดูฝั่งนั้นเลยสุดก็คือฝั่งนี้ครับ ก็คือ ดูเชือกที่ผูกนะครับ ให้ดึงออก อันนี้จะเป็นถ้าเกิดเราดึงตรงนี้ออกปุ๊บมันจะกลายเป็นมัดทันทีเลยครับก็ดึงออกก่อนข้อหนึ่ง พอดึงออกปุ๊บจากนั้นก็จะกลายเป็นรูดทันทีเลยครับง่ายครับ เคล็ดลับแค่นี้ครับ เราจะได้ไม่เสียถุงดินไม่เสียถุงปุ๋ยไม่เสียถุงกระสอบไม่เสียถุงข้าวสารครับ ก็ขอฝากติดตามช่องเกษตรผสมผสานเกษตรสวนบ้านบุญไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ